สวัสดีครับ วันนี้ช่างกุญแจไทยเดินทางมาซ่อมกุญแจรถ Honda City ZX นะครับ ลูกค้ามีดอกกุญแจนะครับ แต่ค่อนข้างสึกนะครับ เสียบไปแล้ว บิดสตาร์ทรถไม่ได้นะครับ ไขแล้วไม่ขยับนะครับ เดี๋ยวทางร้านทำการรื้อซ่อมเปลี่ยนอะไหล่เสร็จจะมาทดสอบระบบให้ลูกค้าดูนะครับ ครับหลังจากถอดชิ้นส่วนอะไหล่นะครับ ที่ทำให้กุญแจไขไม่ได้นะครับ ที่แตกหักเสียหายเปลี่ยนใหม่เรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนต่อไปนะครับ เป็นขั้นตอนการประกอบและทดสอบสตาร์ทนะครับ ทดสอบสตาร์ทนะครับ หลังจากประกอบเสร็จเรียบร้อยนะครับ ดอกกุญแจก็ใช้เป็นดอกกุญแจใหม่นะครับ แก้อาการสึกให้เรียบร้อยนะครับ ทดสอบนะครับ เสียบกุญแจนะครับ สตาร์ทติดใช้งานได้ปกตินะครับ เสียบเข้าเสียบออกง่ายนะครับ ใช้งานดีเหมือนเดิมนะครับ ใช้ได้ทั้งคู่นะครับ ลูกค้าท่านใดกุญแจเสียไขไม่ได้นะครับ โทรมาสอบถามได้เลยครับ 0826166655 ครับ บริการซ่อมถึงที่